วันนี้เรามาทำเค้กแบบ ยี่สิบ ใบกันนะคะ ข้างล่างเราใช้ทั้งหมด สี่ ใบนะคะ แล้วก็ข้างบนใช้ทั้งหมด สิบหก ใบเลยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เราอยากเอาตกแต่งนะคะ แบบไหนก็ได้ค่ะที่เราชอบเลยนะคะ ฐานเค้กที่เราใช้ก็ประมาณ ห้า นิ้วค่ะ ขนาดกล่องเค้กที่ใช้วันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสองคูณยี่สิบสอง แล้วก็สูง ยี่สิบสี่ นะคะ ค่อยๆทำค่ะ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะว่าชอบแบบ แล้วก็จับม้วนๆแบบนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลยทั้งหมด สิบหก ใบค่ะ ตอนนี้ม้วนใกล้จะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาประกอบกันต่อเลยค่ะ คลิปนี้ทำไวไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่จะทำแบบช้าๆ สอนแบบทีละสเต็ปกันนะคะเพื่อนๆสนใจอยากทำแบบสไตล์ของร้านเราบ้างเนาะประกอบดอกเสร็จแล้วเราก็จะมาทำโบสีหูนะคะ
เผื่อเพื่อน
เพื่อใส่หน้าเค้กกัน โดยใช้กาวร้อนในการยึดติดนะคะ เอาไม้จิ้มไปหนึ่งทีเพื่อหาจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยป้ายเค้ก แบบไหนก็ได้นะคะที่เราชอบนี่ปักปักปักไอเราก็สายประหยัดค่ะ เส้นมุกตัวนี้เราก็เลยร้อยเองเลยค่ะ เอาเส้นมุกวางรอบเค้กเลยนะคะ แล้วก็ใช้ปืนกาวในการยึดติดค่ะ ตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ ให้มันออกมาสวยงามตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ
รับทำทั้งปีเลยค่ะ ถ้าจะเป็นวันเกิดแฟนวันเกิดเพื่อนก็สามารถสั่งได้นะจ๊ะ ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นแบงค์อื่นก็ได้นะ ทำได้ทุกแบงค์เลย แต่ตอนนี้แบงค์ยี่สิบงดรับก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตกแต่งใกล้เสร็จแล้วค่ะ แกะฝาครอบ ต้องลอกพลาสติกสีใสออกก่อนนะ
แล้วก็เอามาคลุมตัวเค้กที่เราทำไว้ได้เลยค่ะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินนะ ลองทำกันได้จ้า ทำเสร็จแล้วสวยงามตามท้องเรื่องเลย ใครอยากดูแบงค์อะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ แบบเค้กมีหลายแนวเลยค่ะ มัดริบบิ้นผูกโบเพื่อความสวยงาม งานเสร็จแล้วสวยมากๆเลย ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะ รับทำจ้า